ฟังแล้วอึ้ง พีเค เผยสาเหตุที่ไม่มีลูกด้วยกันกับโยเกิร์ต ณัฐชา ไม่อยากมีลูกเพราะย้อนฟัง พีเค ปิยวัฒน์เผยสาเหตุทำไมไม่คิดจะมีลูก หลังจากแต่งงานกับโยเกิร์ต ณัฐชามา ห้า ปี โดยสัมภาษณ์นี้ พีเค เคยพูดไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าไม่ได้กลัวการมีลูก แต่แค่ไม่ชอบเด็ก คุณภรรยาก็ไม่อยากมี งานที่ทำเงินได้มาเก็บไว้ก็เอาไปเที่ยวทั่วโลก เรื่องลูกไม่ใช่เรื่องสำคัญในตอนนี้ และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พีเคได้ออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งว่า ยืนยันว่าจะไม่มีลูกแน่นอน แม้ว่าจะมีคนเชียร์หลายคน อย่างไรก็ตามก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของทั้งคู่